โอ้ยแล้วผู้หญิง กลัวน้ำเหรอ
เอาเอา
อันกลัวน้ำเหรอ
คนนี้กลัวน้ำคนเนี้ย เขาจะไปลึกเขาก็กลัวน้ำนั่นอันนะ
เนี่ยมาน้ำมาแล้ว แล้วก็กลัวเลิกอีก <laughs> ดู
อันอันเล่นอะไรคะ อันอันทำอะไรคะ ทำกับข้าว
ไอ้จุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะดินเต็มหัว
เขามาเก็บเปียกหอยไปใส่ให้เขา
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวถ้าน้ำมาเขาก็วิ่งนะ อันอันทำอะไรคะ อันอัน
เลิกขา
เมื่อกี้ได้ไปเหยียบทะเล
อ๋อจับเรื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขายังอยู่เลยเล่นได้
กันเลยป้าเลยถ่าย
เดินเข้าไปเหรอ
อ่ะพี่ไนท์กับน้องเรายืนแล้วโลกมาเร็ว อ้าวไปกันหมด ไปกัน
เอา
ย้ายไปไหนล่ะนั่นย้ายมาทางนี้ ย้ายมาทางนี้ลูก ย้ายมาทางนี้ดิ